การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า รอบล่าสุดก็ทำให้ผู้บริโภคสินค้าประมงนั้นรู้สึกไม่มั่นใจในเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็สุขอนามัยในวงกว้างนะคะ แต่ว่าเรื่องนี้ค่ะทางอธิบดีกรมประมงก็ยืนยันนะคะว่าสัตว์น้ำของไทยนั้นสดสะอาดปลอดภัยแล้วก็ได้มาตรฐานตามที่กรมประมงนั้นได้กำหนดเอาไว้ค่ะ อธิบดีกรมประมงระบุว่านับตั้งแต่เกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า เมื่อต้นปีที่ผ่านมากรมประมงได้เพิ่มมาตรการความเข้มงวดทั้งการควบคุมและการตรวจสอบสินค้าก่อนถึงมือผู้บริโภคค่ะ โดยสินค้าที่มาจากทะเลนั้นต้องมีการประเมินสุขอนามัยบนเรือประมง อีกทั้งก็ต้องมีการสุ่มตรวจสินค้าและผลิตภัณฑ์สัตว์น้ำที่วางจำหน่ายในท้องตลาด นอกจากนี้ก็ยังมีมาตรการติดตามเฝ้าระวังและป้องกันการระบาดโควิด สิบเก้า ในกลุ่มเกษตรกรและชาวประมงด้วย เช่นการตรวจคัดกรองลูกเรือประมงและก็คนประจำเรือ เมื่อแจ้งเข้าออกณท่าเทียบเรือทุกแห่งพร้อมกับขอความร่วมมือจากผู้ประกอบการด้วย อย่างไรก็ตามยอมรับค่ะว่าจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นส่งผลกระทบต่อการจำหน่ายสินค้าประมง ซึ่งต้องเร่งสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภค มีความสำคัญและก็จำเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะการย้ำว่าเชื้อโรคนั้นไม่ได้อยู่ในสินค้าประมง และเมื่อปรุงสุกก็สามารถรับประทานได้อย่างปลอดภัยค่ะ
ความมั่นใจของผู้บริโภคเนี่ยขาดความมั่นใจไปเยอะ เราเองก็ได้มีการประสานกับทุก หน่วยงานทุกองค์กร ที่จะ สร้างความเชื่อมั่นได้อย่างไร วันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับว่าเราได้มีโอกาสมา แสดงความชัดเจนนะครับจากข่าวที่ออกไปแล้วว่าสัตว์น้ำเนี่ยไม่ได้เป็นพาหะ ในการนำเชื้อโรคโควิดนะครับ
สำหรับการเยียวยาหาแนวทางการช่วยเหลือเกษตรกรกรมประมงก็ได้ขอความร่วมมือห้องเย็นโรงงานแปรรูปในการรับซื้อกุ้ง ซึ่งขณะนี้ก็มีผลผลิตเกินอยู่ หนึ่งร้อย ตัน ขณะเดียวกันก็ต้องขอความร่วมมือพี่น้องเกษตรกรชาวประมงในการชะลอการจับสัตว์น้ำนะคะ เพื่อป้องกันสินค้าประมงล้นตลาดส่วนการชี้แจง สปป.ลาวหลังมีการประกาศห้ามนำเข้าอาหารทะเลแช่แข็ง อธิบดีกรมประมงก็กล่าวว่ามีความพร้อมในการเจรจาสร้างความเข้าใจค่ะ ซึ่งเบื้องต้นก็มีการหารือกันไปบ้างแล้ว